นะครับดูปลาใช่ใช่คุณหยกเคยไปดูที่ถ้ำมรกตไหม
อยู่ที่ไหนคะ
กันตังจังหวัดตรัง
โอ้ไม่เคยไปตรัง
โอ้เนี่ยต้องไปนะเนี่ยน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามันสีใสเนี่ยเป็นมรกตเลยความมหัศจรรย์นะครับนอกจากจะเป็นถ้ำมรกตแล้วยังมีปลาปลานานาชนิดออกมาว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
อวดโฉมนักท่องเที่ยวนะเอาดูนะ
เนี่ยเหรอคะ
นี่คนฮะ
ปลาสีส้มอ๋อคน
นี่คน นี่คนกำลังที่จะเข้าไปในถ้ำมรกตเขาต้องไปเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้
ไม่ใช่แล้วพี่แป๊ะโปรยแต่ปลาแล้วโปรดิวเซอร์เอาภาพคนมาก่อนโยกนี่ shot feel เลย
<laughs> ดูไกลๆก็เป็นปลาเหมือนกันนะ <laughs> ดูไกลๆเป็นปลาปลาเขาเรียกว่าปลาสีส้มๆปลาอะไรนะ
ปลาการ์ตูน
เออปลาการ์ตูนแต่ไม่ใช่เนี่ยคือคนครับกำลังมุดเข้าไปในถ้ำ
ค่ะ
จังหวะเข้าไปในถ้ำต้องดูเวลาน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะ
เออใช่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 
เออนี่เนี่ยเข้าไปปั๊บเนี่ยด้านในด้านในนี่สวยเลยเนี่ยสวยเลยมีชายหาดและก็มีภูเขามีถ้ำอยู่ข้างใน
โอ้โห
จุดสำคัญความมหัศจรรย์ของถ้ำมรกตนอกจากจะมีความสวยธรรมชาติแล้วปลาฮะปลายังมาช่วยเสริมความสวยงามนะครับให้กับธรรมชาติเข้าไปอีกเอาดูนะคุณโยกนี่นะฮะปลาตะปูเห็นไหม
อืม ค่ะ ตะตะโปะเนี่ยเลยอ่ะเล็กๆโอ้โห
นี่ตัวเล็กตัวน้อยคือเล็กมาเป็นกลุ่มกลุ่มแบบนี้
ตัวเนี้ยโยชอบดูในสารคดีเหมือนเวลามีตัวหนึ่งหักหัวหลบปุ๊บนะทั้งฝูงหักหลบปุ๊บ
เออ มัน <laughs> ก็จะไปด้วยกันบืบบืบ
พร้อมๆกันไปหมดเลย
เหมือนกับคลื่นเออเหมือนกับคลื่นที่ถูกเออเขาเรียกว่าลมใช่ไหม
ลมพัด
ซัดเออมันก็จะไปเป็นก้อนๆแบบนี้
หอบ เออเป็นก้อนๆ
ทั้งหมดนี่คือปลานี่ปลาตะปู
เขาสามัคคีกันมากคือพอตัวหนึ่งตกใจที่เหลือตกใจหมดเลยหันหัวกลับพร้อมกันเลย
<laughs> แล้วก็ปลาข้างเหลืองนี่นี่ข้างเหลืองกันมั้งเนี่ยเนี่ยข้างเหลืองใช่ไหมนี่ก็จะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้โอ้นี่สวยงามดูบนเรือก็ได้นะครับจะดูข้างน้ำใต้น้ำก็ได้หรือจะให้ปลามาตอดที่นิ้วก็ได้ตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดอะไรประมาณนี้เออนี่
อืมตุ๊ดติดตุ๊ดติดตุ๊ดติด
ใช่ใช่ใช่นี่คือความมหัศจรรย์ของปลาที่ถ้ำมรกตอยู่ที่ฮะ
โอ้โห อันเนี้ย คือแค่ดำสน็อกเกิลก็เห็นแล้วใช่ไหมพี่แปะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ต้องแบบติดถังออกซิเจนใช่ไหม
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องต้องดูบนเรือก็เห็น
ดูบนเรือก็เห็น
เออเนี่ยอ่าใช่ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงน้ำไงลงน้ำก็จะมีสายโยงอ่ะก็คือว่าเนี่ยเวลาเข้าถ้ำก็จะไปตามสายที่นักท่องเที่ยวที่ไกด์ก็พาไปไง
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าแต่ว่า
จะได้ไม่แตกแถว
แต่ว่าต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงนะคือตอนเข้าเนี่ยน้ำลงแต่ว่าตอนออกเนี่ยน้ำขึ้น
อืม
<laughs> หัวก็จะไปชนกับกับถ้ำไง
โอ้ ก็เมื่อกี้ตอนที่เขากำลังเดินต่อๆเข้าไปน้ำขึ้นหน้าอกแล้วเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้แล้วถ้าเกิดน้ำขึ้นแบบนี้จนแบบนั่นอ่ะอือหือ
เออ ใช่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  เอ อนี่นี่เขาจะมี
ดูเท้าไม่ถึงพื้นด้วยนะพี่แป๊ะนะ
อ่ะก็มีสายไงมีมีสายมีสายเชือกเชือกเนี่ยเชือกก็เกาะตามเชือกมา
ก็ลอยลอยไป จากประสบการณ์การไปเที่ยวทะเลใต้ของหยกเนี่ย
อ่า
เห็นภาพอย่างนี้ว่าสวยแล้วของจริงสวยกว่านี้อีกสามสิบเท่า
ใช่ใช่
คือของจริงดูตะลังอลังการตระการตามาก
อ่า
เออเอาโบกมือกับเขา
ขอให้มีความสุขนะ
อ่าเออค่ะอ่ะใครอยากไปเที่ยวก็ไปนะคะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะคะว่าไปเที่ยวแบบนี้เราก็ต้องดูแลเรื่องธรรมชาติด้วยนะคะอย่าไปจับอย่าไปแตะอย่าไปต้องเขานะ